สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับไดโนเสาร์ตีกลองของเรานะครับวันนี้ ตีกลองนะครับตีกลองเนี่ย ไก่เต้นครับไก่เต้น โอ้โอ้ไก่เต้นครับโอ้โอ้โอ้เต้นแรงมากตัวนี้ เอาหงายไปแล้วอ้าว อยู่กับไดโนเสาร์เนี่ยตัวนี้ น่ากลัวครับเดินนี่ครับเดินนี่ครับตัวนี้ โอ้ตัวนี้เดินได้แล้วเนี่ย ก่อน อ้าวเนี่ยมังกรสองหัวตัวนี้ครับ นี่มา เปิดเลยครับ เดินนี่ครับเดินนี่ครับ มาเนี่ยวันนี้ เราจะมาเปลี่ยนสีมังกรสองหัวกันนะครับ มาหามุมก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวมาตรงนี้เลย หามุมก่อนครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ มา นี่ ครับเดี๋ยวเปลี่ยนปีกไปก่อนนะครับ นี่โอ้ นี่ เอา นี่ครับ นี่ โอ้โห นี่ ครับนี่ครับเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วครับ อ้าวนี่ครับเริ่มเปลี่ยนแล้ว อ้าวนี่ครับนี่ครับ โอ้ สีส้มครับสีส้มสวยงามมากครับตัวนี้นี่ เรียบร้อยแล้วครับนี่ สวยงามมากครับนี่สีส้มเลยตัวนี้ครับนี่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย